เราจะมารีวิว Pizza Hut ค่ะ เข้าไปค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีที่นั่งไหม ไม่รู้ เพราะว่าว่ามันเป็นโควิด ไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เข้าไหม รู้สึกว่าจะเข้าได้ เข้าค่ะ
Scan the code
อ่าฮะ
with your camera.
โอเค
That'll take you through to the web page of the menu. Just press order to table.
โอเค thank you very much.
Okay? You're welcome.
ตอนนี้เขาจะไม่มีคนมา take order เราแค่สแกนตรงนี้ แล้วมันก็จะมีเมนูขึ้นที่mobile phone แล้วเราก็สามารถสั่งได้ ก็จะมีดื่ม ดื่มนี่เรา top up ไม่อั้น แล้วก็จะมีสลัด เราก็top up ไม่อั้นเหมือนกัน ตรงนู้นจะเป็นพิซซ่า แล้วก็จะมีไอศครีม station เราก็top up ไม่อั้นกินได้บุฟเฟ่คือกินอุ๊
Oh, sorry, you're okay, sorry.
อิสอะไรกินได้ทุกอย่าง ก็ส่วนนี้ก็สลัด ก็จะมีหลายอย่างให้เลือกเลยถ้าเป็นบุฟเฟ่สามารถกินได้จนอิ่มเลย สิบสอง ปอนด์ก่อนชีส อันนี้ก็จะเป็นแฮม อันนี้ก็จะจะเป็น mushroom เราจะทายทุกอย่าง เดี๋ยวมาเอาทีหลังอันนี้ นี่ หมดแล้ว ส่วนอันนี้อะไร อ๋อ สปาเกตตี้ พาสต้า เราได้แก้วมา เราจะไปเอาโค้ก เราจะใส่ โอ้ เยอะไป ดื่มได้ทุกอย่าง เราจะเอาอะไรดีเอ่ย กลับไป เอาแฟนต้า อันนี้เป๊ปซี่ เราก็ได้มาแล้ว อันนี้อันที่สอง อืม อันนี้จะอร่อย ร้อน เราจะมาเอาสลัด โครสลอว์ข้าวโพด ผักสลัด อันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้ แครอท หอมแดงทอด หอมทอด สลัด ครีม เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวกินไม่หมด ไอศครีม เราจะมากินไอศครีม จ้า โอ้ Slowly, sir. Right, amazing, sir. Are you going to do it yourself? กินจนอิ่มมีทั้งสลัดมีทั้งไอศครีม